สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Digital SAT ค่ะ ในส่วนของ Digital SAT นะคะ ก็มีการที่พูดถึงกันมากมายเลยค่ะ Fiction ยังออกอยู่ไหม Social Science ยังออกอยู่ไหม Global Conversation ยังมีไหม ข่าวดีค่ะ ออกทุกอย่างค่ะนะคะแล้วก็อย่าไปฝังใจกับการที่บอกว่า passage มันสั้นลง มันง่ายขึ้น ใช่ค่ะ สั้นลง แต่จำนวนคำโดย overall paper เท่าเดิมนะคะจากที่นักเรียนเนี่ยนะคะต้องทำอย่างเซตเก่าเนี่ยเป็นการอ่าน ห้า passage ใช่ไหมคะ เซตใหม่คืออ่าน ห้าสิบสี่ short passage นะคะห้าสิบสี่ passage สั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนมีเวลาทำหนึ่งข้อ หนึ่ง นาที เป็นอย่างยาวนะคะโดยปกติแล้วนักเรียนจะตอบได้เนี่ยคะในเวลา สี่สิบ วิเนี่ยควรจะหาคำตอบได้แล้ว จะทำยังไงอะคะครู หนูจะต้องรีบอ่านแค่ไหน ไม่ต้องรีบอ่านค่ะ อ่านให้เก่ง พออ่านให้เก่งจะเข้าใจไว เทคนิคของการอ่านให้เก่งนะคะ ก็คือ reading by group of words อ่านทีละกลุ่มคำ อย่าอ่านทีละคำ ศัพท์ที่ท่องมาทีละคำอ่ะดีแล้ว แต่เวลาอ่านเนี่ยเอาไปรวมกันเป็นประโยคนะคะอ่านทีละกลุ่มคำแล้วจะได้ใจความที่ชัดเจน ครูฮ้วงไม่ได้บอกว่าให้อ่านข้ามนะคะ บางคนใช้เทคนิคผีบอกนะคะอ่านข้ามอะไรที่ไม่สำคัญครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรที่ไม่สำคัญถ้าเราไม่ได้อ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันคงจะต้องอ่านหมดแหละ แต่ว่ามันเป็นการอ่าน group of word นะคะ เราลองมาดูกันค่ะ ในข้อนี้นะคะ เขาบอกว่า Astronomers are confident that the star Bel Betelgeuse will eventually consume all the helium and its core and explode in supernova. They are much less confident, however, about when it will happen, since that depends on internal characteristics of Betelgeuse that are largely unknown. เขาบอกบอกว่านักดาราศาสตร์เนี่ยนะคะตอนนี้มีความมั่นใจมากเลย ว่าดาวกลุ่มที่เรียกตัวเอง ดาวกลุ่มที่ถูกเรียกว่า Betelgeuse เนี่ยดาวกลุ่มนี้เนี่ยนะคะมันต้องใช้เฮเลียมนะคะอยู่ตรงใจกลาง ซึ่งเฮเลียมที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะคะมันมีการระเบิดออกเป็นซูเปอร์โนวาแต่ทีนี้นะคะสิ่งที่นัก astronomer เนี่ยนักดาราศาสตร์น่ะไม่มั่นใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเออมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ since that depends on internal characteristic เพราะว่าเราต้องดูแกนกลางของดาว Betelgeuse ด้วยนะคะ because Betelgeuse นะคะ be characteristic of uh, Betelgeuse that are largely unknown ก็เลยทำให้มี astrophysicist ค่ะ นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ที่ชื่อว่าสลาฟีนาเอลบาดรีแนนส์โอ้ชื่อเรียกแนนส์ก็พอ ฝรั่งเรียกนามสกุลกันนะฮะ ก็เลยทำให้มีนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ที่ชื่อว่าแนนส์กับเพื่อนเนี่ยนะคะ recently investigated investigate แปลว่า study แค่นั้นเองเลยค่ะ เขาทำการศึกษาว่า acoustic wave in the star could be used to determine internal stellar state เขาดูว่าคลื่นของดาวเนี่ยสามารถที่จะค้นหา ส่วนประกอบที่อยู่ในดาวได้ไหม But concluded that this method could not sufficiently reveal แต่ว่าเขาบอกบอกว่าวิธีการนี้มันไม่สามารถที่จะบอกถึงลักษณะ Betelgeuse's internal characteristic to allow its evolutionary state to be firmly fixed. ประโยคนี้บอกว่าแต่วิธีการนี้ค่ะ วิธีการนี้คือวิธีการอะไร ก็คือวิธีการที่ Nance กับเพื่อนเนี่ยนะคะเขาอยากจะดูคลื่นที่อยู่ข้างในดาวอะค่ะว่าคลื่นที่อยู่ข้างในดาวเนี่ยมันมันสามารถที่จะบอกส่วนประกอบได้ไหมว่าข้างในดาวมีอะไรบ้าง และเขาบอกว่าวิธีนี้มันยังใช้ไม่ได้นะคะการที่เขาบอกว่า this method could not sufficiently reveal reveal แปลว่า show นะคะยังไม่สามารถบอกได้ถึง internal characteristic to allow evolutionary state to be firmly fixed ยังไม่สามารถบอกได้อย่าง firmly fixed อย่างชัดเจนคำถามค่ะ question which I best describe the function of the second sentence in the overall structure of the text? นี่ข้อข้อสอบค่ะนะคะถามว่าประโยคที่สองเนี่ยทำหน้าที่อะไร ถ้าตอบแบบกวนๆนะคะ ประโยคที่สองก็ขยายประโยคแรกไงอ่าแต่ทีเนี้ยใน choice เขาไม่พูดอย่างนั้นหรอกค่ะ ว่าประโยคที่สองทำหน้าที่ขยายประโยคแรก เขาจะมีการถามในลักษณะที่เป็น digital SAT โดยการพูดว่า A บอกว่า it explained how the work of Nance and colleague was received by others in the field เป็นการอธิบายว่าผลงานของ Nance กับเพื่อนเนี่ยถูกมองยังไงนะคะในคนสาขาอื่น หรือ B it presents the central finding report by Nance and colleague มันชี้ให้เห็นถึงการค้นคว้าของ Nance กับ colleague C it identified the problem that Nance and colleague attempt to solve but did not ได้พูดถึงปัญหาที่ Nance กับเพื่อนพยายามที่จะแก้แต่แก้ไม่ได้ หรือ D dog บอกว่ามันเป็นการพูดถึงข้อจำกัดในวิธีการที่ Nance กับเพื่อนใช้ เอาละค่ะ อ่านประโยคแรกกัน ประโยคแรกบอกว่านักดาราศาสตร์มั่นใจเหลือเกินว่าดาว Betelgeuse เนี่ยมันมีฮีเลียมอยู่ตรงกลาง แล้วมันมีการระเบิดจากซูเปอร์โนวาประโยคที่สองบอกว่าแต่เขาไม่มั่นใจปัญหาไงฮะแต่เขาไม่มั่นใจ เขาไม่มั่นใจว่ามันเกิดเมื่อไหร่ล่ะ เพราะว่าไอ้ส่วนประกอบข้างในดาว Betelgeuse ยังไม่มีใครรู้ นี่คือปัญหาในการศึกษาไม่ใช่ปัญหาในวิธีการ เพราะฉะนั้นนะข้อที่น่าตอบมันมี C กับ D dog นะคะถ้า C บอกว่าปัญหาในการศึกษาของ Nance ส่วน D dog บอกว่าปัญหาในวิธีการ เขายังไม่รู้วิธีจะทำเลย แล้วจะรู้ปัญหาได้ไง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ D dog ไม่ได้ ต้องตอบอะไรคะนักเรียนคะ C cat นั่นเองนะคะ It identify the problem เป็นการบอกปัญหาที่ Nance กับเพื่อนพยายามแก้ ว่าองค์ประกอบข้างในดาวมีอะไรบ้าง แต่ยังไม่รู้ไง เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะ ตอบ C ค่ะ